อย่างที่คุณสิริมาบอกไปนะครับว่าจุดหนึ่งที่วันนี้อาจจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษหน่อยก็คือที่จังหวัดสุโขทัยเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าน้ำจากแม่น้ำยมที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่วันนี้จะเข้าสู่พื้นที่จังหวัดสุโขทัยจุดแรกก็คือที่อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับตรวจสอบช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าระดับตลิ่งเนี่ยคือ 12 เมตรแต่ว่าระดับน้ำล่าสุดสักประมาณช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ 11 เมตร70 เซนติเมตรเหลือแค่ประมาณ 1 ฟุตเท่านั้นถ้าน้ำเหนือลงมาสมทบอีกก็อาจจะมีแนวโน้มที่ทำให้ล้นตลิ่งได้ในขณะเดียวกันบางพื้นที่อำเภอสวรรคโลกไล่ลงมาเนี่ยนะครับตลิ่งพังครับคุณผู้ชมก็อาจจะเป็นอีกความท้าทายหนึ่งเช่นเดียวกันแต่ถ้ามาดูในตัวเมืองสุโขทัยตอนนี้ก็มีความพยายามในการที่จะป้องกันเช่นเดียวกันนะครับแผนตอนนี้ก็คือการพยายามที่จะผันน้ำออกไปก่อนบางส่วนเป็นการตัดยอดน้ำไม่ให้น้ำทั้งหมดนั้นเข้ามาในตัวเมืองครับ ดูระดับน้ำในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดสุโขทัยกันก่อนนะครับระดับน้ำยม ในช่วงที่มีการอัปเดตล่าสุดเนี่ยคือ7เมตร69เซนติเมตรยังอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังจากระดับตลิ่งคือ8เมตร15เซนติเมตรนะครับแต่ระดับน้ำขนาดนี้ก็ส่งผลทำให้4อำเภอที่มีบางจุดถูกน้ำท่วมไปแล้วนะครับก็คือที่อำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอสวรรคโลกอำเภอศรีสำโรงอำเภอศรีสัชนาลัยซึ่งปัจจุบันปริมาณแม่น้ำยมที่ไหลผ่านอำเภอศรีสัชนาลัยแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้เพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเช่นเดียวกับที่ตัวเมืองนะครับระดับน้ำก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเช่นกันแต่ว่าระดับน้ำยังต่ำกว่ากำแพงป้องกันตลิ่งนะครับ ส่วนอีกอำเภอที่จะต้องเฝ้าระวังก็คืออำเภอกงไกรลาศตอนนี้ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอให้ประชาชนในพื้นที่เตรียมพร้อมอพยพและเริ่มขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงแล้วครับ
อุดไม่ได้แล้ว ต้องรอน้ำลงอย่างเดียวรอบูรณะตอนน้ำลงแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาตอนน้ำลงอย่างเดียวเลย เพราะว่าตอนนี้ปริมาณมันค่อนข้างกว้างมากเลยแล้วมันลึกมากนะครับ บิ๊กแบ็กก็วางไม่อยู่นะครับแบ็คโฮก็กดเสาไม่ได้นะครับมันก็เลยต้องปล่อย
น้ำยังลงมาไม่หมดครับคุณผู้ชมแต่ที่น่ากังวลคือจุดต่างๆที่จะมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นช่วงวัน2วันที่ผ่านมาคือคันกั้นน้ำคันดินพนังกั้นน้ำพังถล่มในบางจุดอย่างที่จุดนี้คือที่ตำบลบางยมคันกั้นน้ำเนี่ยพังยาว8เมตรนะครับชาวบ้านก็เลยกังวลว่าปีนี้ถ้าน้ำมาแรงกว่านี้น่าจะได้รับความเสียหายหนักเลยนะครับเพราะว่าน้ำมามากแล้วน้ำจะเปลี่ยนเส้นทางมากัดเซาะพื้นที่ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านตอนนี้ทั้งพระทั้งสามเณรในชุมชนก็ต้องมาช่วยกันซ่อมแซมคันดินป้องกันน้ำท่วมแล้วครับ
ว่ามากกับปี54ชาวบ้านก็ กังวลกัน ทุกหมู่บ้าน เพราะในเขตตำบลท่าทองบางยมนี่นะ ตลิ่งนี่ทรุดไปหลายจุดนะหมู่7หมู่3ท่าทองหมู่7ท่าทองอันนี้หมู่1บางยม วัดหนองวงพระรามหลวง ก็ได้พระเณร ที่ช่วยกันก่อกระสอบทราย
น้ำจากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ก็คือน้ำยมคาดว่าจะมาถึงวันนี้ช่วงเที่ยงมาถึงที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับและคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำสูงสุดน่าจะอยู่ที่สักประมาณ 1,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งถ้าไปดูศักยภาพในการรองรับน้ำของจังหวัดสุโขทัยมีศักยภาพในการบริหารจัดการน้ำได้ประมาณ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับดังนั้นมันจะมีน้ำส่วนเกินประมาณ 500 ลูกบาศก์เมตรที่เพิ่มขึ้นมาครับทางศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติสทนช.เตรียมจัดการน้ำที่เกินมานี้ด้วยการผันน้ำผ่านประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ไปยังคลองฝั่งซ้ายขวาเหนือใต้ก่อนที่จะเข้ามาถึงตัวเมืองนะครับก็เป็นการช่วยหน่วงน้ำเอาไว้ก่อนแล้วก็ช่วยลดความแรงของน้ำในการกัดเซาะตลิ่งด้วยก็คาดว่าน้ำที่ไหลผ่านจะอยู่สักประมาณระดับ 900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วก็พนังกั้นน้ำเนี่ยสามารถรองรับได้คือประมาณไม่เกิน 700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็อาจจะต้องมีการผันไปเก็บน้ำตามทุ่งซึ่งจะทำให้ระดับน้ำในเมืองยังทรงตัวลดลงเล็กน้อยได้ในบางจุดด้วยนะครับนี่คือความท้าทายที่กำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะได้เห็นภาพตลอดทั้งวันที่จังหวัดสุโขทัยในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะสุโขทัยเป็นจัง